เอาละครับวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม GG Channel ครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมปลาฉลามนะครับผม ครับ อย่างที่บอกครับวันนี้ เราจะไปถ้ำปูกันนะครับผมปูยักษ์นะนี่ครับผมก็ได้ฉลามหัวค้อนเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดินทางไปเลยเดี๋ยว ดูแผนที่ครับอ๋อไม่ใช่ว่ะต้องขึ้นมาทางนี้นี่ไปเลยบัดนี้ไปครับตามซอกตามหลืบไปครับผมตอนนี้ฉลามหัวค้อนผมก็เลเวล5แล้วนะครับผมโอ้ใช่ครับมาถูกทางครับผมเดี๋ยวกินลูกมันก่อนครับก่อนจะไปกินแม่มันครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะแค่เวล5เองโอ้แม่งก็นี่ครับมาถึงแล้ว มาครับฉลามหัวกระบือครับโอ้นี่ปูทองอยู่ใสมึงอยู่ใสได้ยินแต่เสียงครับโอ้นี่เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอื้อเอาอีตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายงับโอ้ดีอยู่ครับที่นี่มันมีปลาทูครับถ้าตายนี่ก็จบเหครับผมเริ่มรอบ2ครับไม่มีเพชรฟื้นคืนชีพแล้วตอนนี้เพชรก็ใช้หมดไปแล้วครับผมปลาหน้าคนว่ะไหนปูมึงตีบ่ฮอดดอกตีไม่ถึงหรอกปักเอาครับตีได้แล้วครับ1รอบครับผมขอให้ผ่านไปด้วยดีเถิดปูยักษ์อเมซอน <laughs> ทำไมมันเยอะจังวะไอ้แมงกะพรุนอยู่ไสทางนี้บอกอย่าเด้อกักว้าตายตายซิวซอยซาดปูครับปูอ้าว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 อย่าเด้ออย่าตายอยู่ไหนวะอาหารอาหารอาหารอ้าวถ้างั้นเอาครับผม เรียบร้อยครับไปรอบที่หนึ่ง โอ้ยข้ามีเพชรนะ ซื้ออะไรไปดีวะ เอาชุดเกราะมา ชุดเกราะ เอาสองชุดพอ สองชุดครับฉลามชุดเกราะ แล้วก็ เข็มฉีดยา หนึ่งอัน เตรียมพร้อมครับ รับกับสถานการณ์ปูตี ไปครับผม พร้อมแล้วครับ ไปครับรอแป๊บนึงนะครับผม มาครับเอา มันคือถึงแมงกะพรุนไว้เท่ ใช่ทางนี้เปล่าวะ อ้าวอยู่สูงดีดี นี่กินแม่งหมดครับผม เลือดเราไม่อยากโอ้มีหอยครับมีหอยมีหอยไหม <laughs> เตา สะสมอาหารก่อนไปครับผม โดยเหมือนให้เข้าไปปั๊บ เลือดเต็มหลอด ว่าตีมันประมาณกี่ทีวะ 4-5 ทีครับตายครับ เข้ามาถึงครับอ้าวเลือดเต็มอยู่ ใช้ได้ครับใช้ได้อยู่ อยู่ไหนวะผู้ใหญ่โอ้นี่ พิษดิวะ กักเรียบร้อยครับ หนึ่งรอบครับ กักตุนอาหารแป๊บ โอ้ งับ เออ โอ้ปลาโอ้ยกินแม่งไปหลายตัวจัง ปลาหน้าคนนะครับ กินตัวเดียวเลือดก็เต็มครับผม อยู่ใส่เอวะ ดูเหมือนมันยังเจ็บอยู่ครับผม เร็วดิ นี่ ไปรอบสอง กินยาเด้อ เอามาครับรอบ3ครับผม กดพิษอยู่วะ โอ้พลาด อ้าว โอ้ย ผู้ชมดู มึงทำไมกากจังวะ <laughs> แต่มันโหดจริง อันนี้ ตอนผมไปฆ่ามันนะครับผมก็ใช้ฉลามหัวค้อนนี่แหละ แต่ผมใช้เป็นฉลามหัวค้อนเลเวล10นะครับผม แต่ตอนนี้ยังเลเวล5อยู่เลย ไปบ่อยจน ไม่ต้องดูแผนที่ก็ได้นะ อุ้ยกินเมืองใส่ มันมีลูกศรบอกอยู่ ถ้าซื้อฉลามหัวค้อนนะครับผม อัน เขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าไงวะ ตรงที่มันอยู่ครับจะอยู่ติดกับฉลามหัวค้อนเลย นะครับเข้าไปเลือดเต็มครับผม เอาละครับเห็นตัวมันแล้วครับผม เกือบไม่ทันครับเมื่อกี้นี้ เกือบไม่ทัน มันอยู่ไหน ปูเยอะอยู่นะ นี่รอบ2ครับ work อยู่ work อยู่ อย่าเด้อมึงอย่าเด้อ ไปกินปลาหน้าคนแป๊บโอ้กินปูเอาก็ได้หรอกว่า มาครับจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม เอามันที่หนีไปใส่ อย่า มึงเสี่ยวเมืองกูไปบ่โอ้ไม่ใช่กินเศรษฐี นี่เรียกกูเต็มกูไหมก็ โอ้ได้กินเต่า ไหนวะ มาดิ เอามาครับรอบ3ครับปักเขาให้ อ้าว ครับ เรียบร้อยครับ ได้ อ้าว ทำลายเรียบร้อยครับ ตีสามครั้งครับผม สามครั้งก็ร่วง โอ้ย ก็เมื่อกี้นี้ก็เกือบตายครับผม นะครับ เลื่อนเวลแล้วครับผม เป็นเลเวล 5 แล้ว ครับผม ฆ่าแม่มันได้แล้ว เราก็จัดลูกมันเลยครับ จะจ่งมันไว้ทำไร แม่มันตายมันก็ต้องตายครับ โอ้โห ปลาปิ้นครับเมื่อกี้นี้ เอาหมดยังวะ หมดแล้วจะออกไปนะ อย่าเด้อ ตาย โอ้ เกือบตายเมื่อกี้นี้ อ้าว ออกไปแล้วครับผม เอาครับ วันนี้ภารกิจเราก็สำเร็จล่วงลุครับ โอ้ ลุล่วงครับผม เราจะใช้ชีวิตนี้ให้คุ้มครับผม เอื้อเอา ว่าคุ้มไปนิดเดียว ตายซะงั้น เอา ปิ้น ปิ้น เอาละครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ